สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ได้มาทำบุญวัดบ้านค่าย เป็นการทำบุญ วันอาทิตย์ใช่ไหมคุณลุง แล้วก็เช้านี้
ใช่
ก็ขอส่ง ความปรารถนาดี ส่งกำลังใจ ไปให้ทุกท่านณที่นี้นะ โดยเฉพาะทำไมคุณลุงแดง วันนี้เราสองคนยืนอยู่ที่
ใช่
องค์พระเจ้า
องค์ เจ้าตากสิน
ตากสิน เพื่อที่จะส่งกำลังใจไปให้ทหารหาร
นักรบ
ที่ชายแดนนะคะ
อ่า
ก็ขอให้ทุกท่าน จงยืนหยัด เพื่อแผ่นดินไทยนะคะ เรากองหลัง ก็สนับสนุน ท่านไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือทุกอย่างขอให้ท่านมีใจแค่นั้นพอนะคะ
ใช่
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันในศาลากันนะคะ
ที่จะทำให้พวกเรารักกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้
เอาหมดก่อน
เมื่อผู้ให้มีน้ำใจให้ ผู้รับ ก็รู้สึกน้ำใจนั้น ใจต่อใจเป็นเครื่องประสานกัน
ไปแซงขึ้นมาใส่บาตร
และเมื่อต่างคนต่างให้ ต่างคนต่างรับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอย่างนี้ มันเอง ก็มีแต่เป็นสุข ไป
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันต
สา
ิ
ธุ
ตัสมาสีลังวิโส ภะเย
อามัตพันเตขอกราบอาราธนานะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธข้าพระพุทธ อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ ครับต่อไปถวายพระสงฆ์ อิมานิ มะยังพันเต ปังสุกูลจีวรานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสุกูลจีวรานิภัตตานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวรภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวรภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสั สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังปังสกูรจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติทุติยัมปิอิมังปังสกูรจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติตติยัมปิอิมังปังสกูรจีวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนาติ
นะครับ แสงทองครับ ประเคนนะครับเอาเด็กวัดประเคนได้เลยนะครับแสงทองครับ
อาหาร อันธรรมยังตังคณิกปัจจเวคณะปาทังคณามะเส
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับต่อหน้าครับว่าตามครับอิทังเม มาตาปิตุนัง จาตกานังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ในเช้าวันนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าจะอุทิศให้ในการบัดนี้ด้วยเทอญพระยถาลุงน้ำครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง รัตนาตยานุภาเว นรัตนาตยเตชะสาทุขโรอภยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิหานังลาภังโสทิภาคยัง สิริอายุจวันโนจะโพธังวุธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
ครับก็เชิญทุกท่านนะครับกล่าวคำ